สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีคือเก่าค่ะ เป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ หรือว่าขนมไทยนั่นเองเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะคะ เป็นเลขมีที่มานะคะ เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ กะลองเอาไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา 106 เนาะค่ะเนาะ กะเข้านะคะ กะเข้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทุกคนทุกคนค่ะ งวดนี้เฮามาตามต่อค่ะ ว่าจะเข้าบ่เนาะ เลขมีที่มาตีเป็นเลขบนเลขล่างไปเลยเด้อค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีค่ะ เลขบ่หลายโตค่ะ เลขมีแค่บ่กี่คู่ค่ะ ถ้ามักก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคค่ะ เป็นการเสี่ยงโชค เอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้ค่ะ ถ้ามักก็ค่อยจัดค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทาง ก็เอาไปลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ถูกมากะหลายงวดแล้วค่ะ พอมาฮอดเฮาก็มารอลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ มาถึงเรามันจะเป็นยังไงนะคะ ถืกหลายงวดแล้ว งวดนี้ทางช่องก็เลยเอามาลงให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่งกันพิจารณากันเด้อค่ะ ว่ามันเป็นตาเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ เป็นเลขบนล่างเลยนะคะ เป็นเลขบนล่างเลยเด้อพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ ตีเป็นเลขบนล่างไปเลย เลขก็บ่หลายตัวดอกค่ะ ลองจับเบิ่ง ถ้ามักก็ค่อยจัดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อย่าลืมเด้อค่ะว่าทางช่องขอเน้นตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เด้อค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทุกคนค่ะ ให้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้ งวดที่แล้วเข้า 6006 นะคะ เข้า 60 เด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุขุสุคนค่ะ มักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านนะคะ งวดที่แล้วเข้านะ งวดนี้มาตามต่อ ตัวเลขแนวทางจะเข้าบ่นะคะเนาะ งวดนี้ตามต่ออีกงวดหนึ่งค่ะ เข้ามาทั้งหมด 13 งวดละค่ะ 13 งวดละ พองวด 14 ของเฮารอมาลุ้นค่ะ 13 14 ก็งวดบางยานี่ค่ะ นี่เป็นงวด 15 เนาะค่ะ งวด 15 ก็มาลุ้นกันค่ะว่า 15 มันจะเข้าไหม เฮามาลุ้นกันค่ะ งวด 15 เนาะค่ะเนาะ งวด 15 มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่า มาตามต่อนะคะ ว่าจะเข้าหรือจะจังใด เป็นเลขบน ตีเป็นเลขบนล่างไปเลย เลขบนล่าง ใส่สามตัวได้ใช่ไหมพ่อ เอาชุดสามตัวบน สามตัวไปก่อนนะคะ 820 982 มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ สองตัว ชอบก็จัดไปเลยค่ะ บ่ต้องรีรอค่ะ ถูกก็ถูก บ่ถูกก็บ่ถูกค่ะ ถ้าเฮาคิดหลายมันก็แฮ่งเบิดหลายค่ะ บ่ต้องคิดหลายค่ะ ถูกก็ถูกเท่านั้นละ 20 82 98 92 ค่ะ 90 ตัวเลขมีแค่นี้แหละค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ ตัวเลขงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เลขที่มีที่มา เลขมีที่มาบนล่างก็จะมี 3 ตัวบน 820 982 สามตัวบนนะคะ มีแค่สองคู่เนาะ สองตัวบนล่าง 20 82 98 92 90 ค่ะ ถ้ามักกะจัดเลยค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเน้น เน้นตัวใดพ่อ
88
เอา มันบ่มี 88 ได้แน่นี่ ก็ยังนี่ไหม
บ่ แปด
ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ ท่านใดที่เห็นแล้ว บ่ทันให้แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไปฟ้าวไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มา ให้กับทางช่องเอามาลงเนาะค่ะเนาะ ก็รอลุ้นว่างวดนี้จะเข้าอีกบ่เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เป็นกำลังแรงใจ อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหาตัวเลขเด็ดๆ มาลงให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ